สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิวของเล่นอีกแล้วนะคะ
ว้าว
อันนี้คือชุดอะไรน้องฟิว
ทำกับข้าว
ทำกับข้าว Modern Kitchen นะคะ
ค่ะ
เป็นเซ็ตห้องครัวใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ก็มีตู้เย็น
เซตนี้คือแบบอลังการมากมีตู้เย็น
น้องฟิวชอบเพราะอันนี้เป็นของบาร์บี้
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ด้านหลังนะคะ
ก็จะเป็นที่สะสม
น้องฟิวเคยมีเซตหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นแบบนี้ อันใหม่ก็จะมีตู้เย็น
เย็นมีน้ำแข็งด้วยนะคะ
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมาแกะกันเลย
แกะ
แต่ว่าจะมา test ตรง อันนี้ก่อนแก๊ส
น้ำแข็ง
มีปุ่มให้กด
ทอดต่อ
เสียงเหมือนจริงมาก ฟิล์มกับฟิวนะคะ แกะออกมาแล้วค่ะ ในหนึ่งกล่องนะคะ จะมี2 ชิ้น
สองชิ้น
ก็คือของฟิล์มนะคะ จะมีตู้อบ เตาแก๊สแล้วก็ห้องเก็บของค่ะเป็นเหมือนชั้นเก็บของนะคะ
ค่ะ ของน้องฟิวก็จะเป็นตู้เย็นค่ะมีน้ำแข็งแล้วก็อะไรนะ
แก้ว
แก้วแล้วก็มีที่เก็บของนะคะเป็นตู้เย็น
เปิดออกมาคือข้างในกว้างมากเลยนะคะ
เหมือนแบบมีของด้วยนะคะ
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิวให้ดูแบบชัดๆเลยค่ะ เริ่มจากของใครก่อน
ของพี่ฟิล์ม
เดี๋ยวเริ่มจากของฟิล์มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บของน้องฟิวก่อน เดี๋ยวฟิล์มนะคะ จะแกะตรงอุปกรณ์เครื่องครัวก่อนนะคะ
เก็บประเทศ
ฟิล์มนะคะ แกะออกมาแล้วค่ะ ก็จะมีกระทะนะคะ
กระทะ
มีตะหลิวให้ด้วย อุ้ยตก
ตะหลิว
อันนี้นะคะจะเป็นหม้อแล้วก็มีช้อนตักให้ด้วยนะคะ น่ารักมาก นี่นะคะที่ใส่ของค่ะ นี่นะคะที่ดูดอากาศค่ะ เตาแก๊สนะคะ ก็สามารถวางตะหลิวแล้วก็หม้อได้ด้วยค่ะ
แล้วก็เปิดไฟได้ด้วยนะคะกด สนุก
มีไฟตรงนี้นะคะ ด้านล่างนะคะจะเป็นตู้อบค่ะ
ตัวโอ
วางของวางของ
อุ้ย อุ้ยมันมีไก่อยู่ข้างในด้วย
วางได้ไหม ใช่ไหม
ไก่ต้ม
ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นลิ้นชักเก็บของค่ะ นี่นะคะ เซตนี้นะคะ ก็จะมี2ชิ้นค่ะ ชิ้นของฟิล์มนะคะ จะเป็นฝั่งทำอาหารค่ะ
ค่ะ
ของน้องฟิวนะคะ จะเป็นที่เก็บอาหารนะคะ เป็นตู้เย็น
เป็นแบบมีน้ำแข็งด้วย
แต่ว่าของฟิล์มน่าสนใจกว่า
เฟี้ยว ออกมาอ้าวไฟไม่มีแล้ว
นี่นะคะ เล่นกันสนุกมากเลยค่ะ
เดี๋ยวดูของน้องฟิวกันนะคะนี่นะคะตู้เย็นค่ะก็จะมีที่เก็บของด้วยนะคะ
ตรงนี้คืออะไรน้องฟิว
เป็นแก้วกับน้ำแข็ง
ไหนน้ำแข็ง อุ้ยมีน้ำแข็งจริงๆด้วย
เป็นก้อนเล็กนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่กดน้ำแข็งค่ะแล้วก็มีน้ำแข็งด้วยนะคะแล้วก็มีแก้วสามารถกดน้ำแข็งได้จริงค่ะข้างบนนะคะก็เป็นที่ใส่ของค่ะแล้วก็มีถ้วยด้วยนะคะมีจาน เดี๋ยวมาเปิดตู้เย็นดูกันเลยค่ะ ว้าวก็จะมีของอยู่ด้านในนะคะก็เป็นน้ำกระป๋อง นี่นะคะข้างในค่ะเดี๋ยวน้องฟิล์มคะจะปิดตู้เย็นก่อนเดี๋ยวแอร์ออก
ความเย็นหายเก็บได้เยอะเนี่ยน้องฟิว
เก็บตัวเองได้เปล่า
เก็บได้เก็บแก้วก็ได้เก็บน้ำแข็งก็ได้ น้ำแข็งไม่ละลายแล้วน้องฟิว
ละลาย
เก็บไปเลย
เดี๋ยวน้องฟิล์มนะคะจะให้บาร์บี้มาทำกับข้าว
บาร์บี้นี่คือชุดอยู่บ้านใช่ไหมเนี่ย
ใช่เป็นชุดไปออกงาน อีฟิวขอที่ต้มหน่อย ที่ต้ม
เกาะไว้
ว้ายซุปหก
บาร์บี้ซุปซ่ามาก
ตรงนี้เหมือนแบบมีที่เกี่ยว กับมือบาร์บี้ เปิดไฟ ทำซุป เสร็จแล้วซุป มีเลยน่าทานให้บาร์บี้กินมั่ง เปิดเอบ
เอาไปทั้งตู้
โอ้ไม่มีอะไรเลย หยิบไวน์มากิน หยิบฟุก อร่อย
ไปกินน้ำกินน้ำ
กินน้ำเปล่า
เย็นชื่นใจไปอยู่ที่คางหมดแล้ว
หนาวเลยเพราะเป็นแต่น้ำแข็งปิดตู้ เดี๋ยวน้องเฟิร์นนะคะจะเอาไปเล่นกับบาร์บี้ค่ะ
เป็นเซตที่เหมาะกับบาร์บี้มากๆเลยนะคะ
เพราะบาร์บี้ไม่มีห้องครัว
ใช่ น้องฟิวชอบไหม
ชอบมากเพราะมีบาร์บี้เอาไปเล่นด้วย
ฟิล์มก็ชอบนะคะเพราะว่าดูน่ารักมากเลยนะคะเป็นสีชมพู
เป็นเซตโมเดลจิ๋ว
ไม่จิ๋วนะ
ว้าวกินน้ำไหมเพื่อนๆ
ฟิล์มกับฟิวนะคะชอบเซตนี้มากเลยค่ะเป็นเซตห้องครัว
ชอบ น้องฟิล์มนะคะชอบมากๆเลยค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย บาร์บี้บ๊ายบายบ๊ายบาย